ติโทเห็ดผึ่งหวาน เห็นเขาลอยตัดขาเบรบราดอกนี่เขาไม่เห็นเขาค่ะ ปาติโท ปาดวันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลา ผึ้งหวานยังอยู่จ้า โอ้ย เสียดายเมื่อกี้กำลังเสียดายว่าเออ ปาดคือมาเห็ดผึ่งเขาลอยเขาตัดขา เดี๋ยวจะพาให้ดูจ้ะนี่ นี่นี่ นี่จ้ะรอยเขาตัดขาเห็นบ่จ้ะ โอ้ย ไม่คิดไม่ฝัน ว่าข่อยสิได้คือกันจ้า โอ้ยสุดยอด สายตามองหาเธอ โอ้ยได้อยู่เด้อ โอ้นี่ดอกนึงจ้ะเห็ดเอาไปทำอะไรดี ผึ้งหวานดอกเดียวงามๆเด้อจ้ะเด้อนี่แก่นเปิ๊กเลยจ้ะ ว้ายสุดยอด จะเอาไปทำอะไรอะดอกหนึ่งฮะ ไปหาหมูเธอ ข้าวหาหมูเธอมา อย่าให้เดียวดาย เรียกหมูเจ้ามา อูดเห็ดแนวนี่ก็ใหญ่คือกันเด้อนี่เบิ่งแน่ ปาติโท หมูเจ้าอยู่ไสบัดนี้เรียกหมูเจ้ามา สองดอกสามดอกก็ยังดีเอาไปต้ม ปาติโท นึกว่าสิบ่พ่อแม่เห็ดผึ้งหวานมาเล่นๆจ้ะ มาหาเห็ด ขอนสน เฮ้ยสุดยอดเด้นี่บ่ตัดขาดอกค่ะ ยังยัง โอ้ยยังออกอยู่ได้จะได้เห็ดผึ้งหวานจ้า ดอกงามๆ นี่จะแพ้พี่เดี๋ยว เครื่องเรื่องอยู่สิ เห็ดอัน เห็ดเห็ดแดงเห็ดพิษนะคะ ถ้าเพิ่นออกอยู่เห็ดผึ้งหวานเพิ่นก็ยังออกอยู่ได้จ้ะเด้อ ลองสังเกตได้จ้ะถ้า เห็ดพิษ ดอกแดงๆออกเห็ดผึ้งหวานก็ยัง มีเปอร์เซ็นต์ออกอยู่จ้ะ อุ้ยดีใจ ขนาดหาตามหลังเขานะคะ อุ้ยตัดสดๆใหม่ๆเลยจ้าขาเขา เห็ดอีหยังเราบัดนี้ อู้เห็ดขอน ดอกเดียวถือทั้งคลิปจ้ะภูมิใจ ฮัดปีนี้ เห็ดไข่มุกจ้ะ ดู ดอกเริ่มร่าเลยค่ะ Give my cup please. ลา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  สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยสุดยอด โอ้ยเสียใจเสียดายค่ะที่ว่าบ่ได้เห็นรอยเขาตัดเนาะค่ะ นี่ นี่จ้า
Oh, wo hast du den denn gefunden?
โอ้ เน่น Leute schneiden bei und dann guck er unten Blatt ว้าวเชิญนี่จ้าเพื่อนๆปิดคลิปแล้วเห็นเห็ดเกาลัดเนาะค่ะดอกใหญ่โอ้ยเสียดายมาบ่ทันเพิ่นแก่หมดเนาะค่ะ โอเคจ้า พี่แพรผิวจ้าไข่มุกไข่มุก เห็ดอะไรเอ่ย ปาดเห็ดอีหยังนี่ โอ้เห็ด เห็ดเกาลัดจ้ะ <laughs> นึกว่าแต่ใบไม้ อู้เห็ดเกาลัดขึ้นอยู่ได้ด้ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปตัดแต่งเอาอู้ เห็ดเกาลัด เอาเอา ดอกนึงได้บ่ล่ะ เอ้ยเถ่าหมดแล้ว เอาเก็บไป เป็นหมู่กัน เการัดสวยๆดอกใหญ่มากเลยค่ะปีนี้ พระเจ้าช่วย อุ้ย เห็ดอีหยังล่ะเนี่ย อะไร อ๋อมารู้นั่น โอ้ยเอาเอา นั่นกับแพ้พี่ โอ้ยสุดยอด นี่ค่ะเดี๋ยวไปตัดแต่งเอาจ้ะ ถือกล้องมือนึง โอเคจ้ะ ปาดเห็ดขอนสน บานนี้หมดจ้ะ <laughs> งามเนาะค่ะเนาะ ดู เบรอบราเลยจานเท่ากระดุงดอกเท่ากระดุงเลย อีแม่เจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โหสะอ่อน งามเนาะค่ะเนาะ ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยอันนี้เฮ็ดใกล้ๆเฮ็ดกับเฮ็ดไส้เดือน หรือเฮ็ดดำเนาะค่ะประมาณนั้นแต่เฮาบ่กินดอกค่ะ อุ้ยลอยเข้ามาหาเมื่อวานเนี่ยทำเมื่อวานนี่มาอุ้ยได้ตึมเหมือนกันล่ะจะเฮ็ดผึ่งหวานอุ้ยเสียดาย เอ๊ะพี่มารุนคือเถ่าแท้ อุ้ย คากเนาะบ่เอาทนดอก แต่ขานะสงสารขา สงสัยขา <laughs> ขาเอาอยู่จ้ะโอเคจ้ะ คลิปนี้ก็จะสั้นกว่าคลิปนั้นเนาะ นี่แหละค่ะปลาเฮ็ด ปีนี้ก็หาคลิปสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็คลิปเก็บเห็ดสุดท้ายปีหกห้าเนาะค่ะ อู้กบแดงเจ้าชายกบเจ้าชายกบ อืม เจ้าชายกบมันมันมีแต่เถ่าเถ่า ฮาลิมัดเห็ดขอนสนจ้ะ นี่ก็เห็ด นาทั่วเห็ดปลา เฮ้ยเหนื่อยจัง บรรยากาศ โอ้เพื่อนๆ คลิปเก็บเห็ดปีพศหกห้า ก็ปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะ ก็ค่อยดูก่อนถ้ามีเห็ดอะไรค่ะมันแดดดีอะไรดีก็จะ พามาออกเนาะค่ะนี่ก็ได้จะได้เหลือตาเขาอยู่ใต้ใบไม้แต่หัวขาวโพลนเลย โอเคจ้ะ เนี่ยเห็ดแดงเห็นบ่ค่ะ เห็ดแดงที่ว่าเห็ดพิษนะคะออกสงสัยมันเห็ดผึ่งก็ค่อยๆออกแต่มันจะบอกบ่หลายเนาะค่ะประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูดูเห็ดพิษนะคะ ถ้าเห็ดพิษออก เห็ดอื่นก็ เห็ดผึ่งหวานก็นั่งก็ออกคือเก่าจ้ะแต่ นี่จ้ะเห็นบ่นะ เห็นว่าจะเห็ดพิษนะคะ เสียดายถ้ามาวานนี่มาเนาะค่ะจะได้เห็ดผึ่งหลายดอกจะเห็นรอยเขาตัดมาวานนี่เนาะค่ะ โอ้เสียดาย แต่ก็โอเค ได้ดอกนึงเป็นขวัญตะกร้าก็หมานอยู่เด้จ้ะเนาะอืม อากาศร้อนจ้ะ โอ้ยสุดยอดนี่จ้ะโอ้ยงามงามจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็ มาดูปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะพา มาเก็บอีกเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามาคอมเมนต์เนาะค่ะเขามารับชมเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณหลายๆสาวไทยก็ ฝากขอบคุณฝากกดติดตามเนาะค่ะ ลาไปตรงเห็ดผึ่งหวานปีหกห้าดอกสวยๆเนาะค่ะ ไปละค่ะเพื่อนๆไปเดินไปถ้าปิดคลิปให้ดูด้วยฉันอาจจะเจอเห็ด <laughs> เชื่อนี่ พอปิดคลิปแล้วเจอเห็ดอย่างดีเลยไม่รู้เป็นไร หยุดหายใจก่อน นี่ค่ะ ดอกเดียวแต่ก็สวยเด้ล่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพอปิดคลิปก็จะตัดขาเลย โอเคจ้ะเพื่อนๆขอบคุณขอบคุณมากจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทั้งอยู่คนอยู่เมืองไทยทั้ง ฝั่งไทยฝั่งเพื่อนบ้านกันเนาะค่ะโอเคสาวไทยก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายโอ้ยปิดได้บ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวปิดปิดปิดให้ได้ ปิดได้อยู่ <laughs> สวัสดีจ้า